พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ในขณะนั้นเนี่ย บอกว่าก่อนที่จะมีการโยกย้ายตำแหน่ง ตนเองได้มีการสอบถามไปยังผู้บัญชาการภาคแต่ละท่านแล้ว เพราะว่าตำรวจนี้ก็มีทั้งหมดเก้าภาคหนึ่งถึงเก้า ก่อนจะโยกย้ายเนี่ยมีการสอบถามไปยังผู้บัญชาการภาคแต่ละท่านแล้วโดยเฉพาะพลตำรวจตรีปวีณผู้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด นะครับ ซึ่งท่านเป็นรองผู้บัญชาการอยู่ภาคแปดก็ถามผู้บัญชาการภาคแปดครับว่า ว่าท่านเอาไหม ปรากฏว่าผู้บัญชาการภาคแปดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงไม่เอาพลตำรวจตรีปวีณครับ เมื่อภาคแปดไม่เอา พล ตำรวจเอกจักรทิพย์บอกว่าถ้าตนไปยัดเยียดให้หน่วยหน่วยก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ผู้บัญชาการภาคแปดสั่งย้ายสองคนก็คือพันพลพลตำรวจตรีปวีณและ สมชายสมชายนี่ผมไม่แน่ว่ายศอะไรนะครับ ยืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดไม่รับท่านปวีณตนเองก็ต้องหาหน่วยงานใหม่ให้ท่านปวีณไปอยู่ครับ ตนไม่ได้กลั่นแกล้งท่านปวีณแต่พิจารณาจากประวัติเคยดูความสมัครใจ อัศวินเคยเชี่ยวชาญเรื่องโรฮิงญาบางครั้งท่านพูดแต่พูดไม่หมดทุกวันนี้ สังคมสับสนไปเล่นกับสื่อเดี๋ยวสื่อไทยเดี๋ยวสื่อนอกท่านไปบอกว่าท่านทำงานการเมืองแทรกจากรัฐบาล นะครับ ก็คือว่า ภาคแปดเขาไม่เอา ทีนี้ถามว่าแล้วใครเอา ท่านก็ไปถามต่อภาคเก้า ภาคเก้าบอกเขาเอา เอาใครเอาพลตำรวจตรีปวีณเนี่ยไปอยู่ภาคเก้า พอไปอยู่ภาคเก้าเนี่ยพลตำรวจตรีปวีณบอกว่าถ้าไปอยู่ภาคเก้านะแกบอกว่าแกทำคดีโรฮิงญาทำคดีฆ่ามนุษย์เดี๋ยวแกไม่ปลอดภัย เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อชีวิต ก็ไม่ไปภาคเก้า ผบตรก็ถามภาคทั้งหลายภาคไหนเอาไม่มีใครเอามีแต่ภาคเก้าเอา ก็เลยย้ายไปอยู่ภาคเก้า ภาคเก้าก็คือ สามจังหวัดชายแดนสงขลานะพูดง่ายๆยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับก็ย้ายไปอยู่ภาคเก้า คุณปวีณบอกว่าถ้าไปอยู่ภาคเก้าแกไม่ปลอดภัยเพราะแกทำคดี ค้ามนุษย์โรฮิงญามา ถ้าพูดให้ความเป็นธรรมตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ย เดิมท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่กรุงเทพเนี่ยครับ แล้วถูกย้ายไปเป็นผู้บัญชาการภาคเก้าก็ไปอยู่ในสามจังหวัดตรงนั้นแหละครับ ถ้าวันนี้ถ้าตำรวจคนหนึ่งจะย้ายจากภาคไหนก็แล้วแต่และไปอยู่ภาคเก้าและบอกภาคเก้าอันตรายไม่ปลอดภัยเพราะทำคดีต่างๆมาเยอะเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวจะถูกคนร้ายมาล้างแค้นเอา พลตำรวจเอกจักรทิพย์แกก็บอกว่าเอาผมก็เป็นตำรวจผมก็ทำคดีมาเยอะเหมือนกันวันนี้ผมก็ยังเดินไปไหนมาไหนได้ แล้วมันคดีโรฮิงญานี่มันจะมีใครที่มีอิทธิพลอะไรนักหนา พูดประมาณว่าเป็นตำรวจมันก็ต้องไม่กลัวนะ เออมันก็มีเหตุผลของท่านเหมือนกันนะ นะครับว่าเมื่อเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานายเขาย้ายไปไหนก็ต้องไปไปตาม คำสั่งของผู้บังคับบัญชา คำถามก็คือทำไมผู้บัญชาการภาคแปดที่เป็นนายโดยตรงไม่เอา คำตอบที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์พูดก็คือว่า ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชา นายจึงไม่เอา ภาคไหนเอาภาคเก้าเอาก็เลยย้ายไปภาคเก้า ก็คือที่ที่ผบตรอยู่มาก่อนนั่นแหละครับ ถ้าจะบอกว่ามันไม่ดีก็ผบตรก็อยู่ตรงนั้นมาก่อนเหมือนกันพอไปภาคเก้าปั๊บแกก็ ลาออก ลาออกและขอลี้ภัยไปอยู่ประเทศออสเตรเลีย ก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ แล้วก็มาให้ข้อมูลกับโรม รังสิมันต์โรมเนี่ย นะครับว่า มีหนังสือมาจาก ตำรวจสำนักพระราชวัง เนี่ยพยายามจะทีนี้มันโยงไงครับทีนี้คุณผู้ชมครับมันจะเชื่อมโยงเลยทีนี้ทีมงานมีหนังสืออยู่ไหมครับเออ ก็เป็นการเชื่อมโยงอะครับ เป็นการเชื่อมโยง พอเชื่อมโยงกลายเป็นว่า ว่าเขาต้องเลือกว่าจะไปหรือไม่ไปเขาบอกเขาไม่ไปพอไม่ไปก็ถูกถูกอะไร ถูกข่มขู่ ถูกกดดันให้ต้องลาออก แล้วก็ลาออกสุดท้ายก็ต้องไปคือไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยก็ไปอยู่ที่ ออสเตรเลีย ขอเป็นผู้ลี้ภัย มันจึงกลายเป็นประเด็นที่ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันใช่ไหม นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องต้องไม่ลืมว่านี่คือเรื่องการเมืองแล้วนะ เพราะว่าพลตำรวจตรีปวีณให้ข้อมูลกลับมา กลับมาทาง รังสิมันต์โรม รังสิมันต์โรมจุดยืนก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเวลาเขาอภิปรายเนี่ยก็พูดถึงเรื่องอะไรรูดพูดตั้งแต่ตัวช้างก็พยายามจะพาดพิงถึง สถาบันและเรื่องนี้ก็มาพาดพิงอีก ทีมงานถ้าดูจากหนังสือล่าสุดที่ที่ ที่ให้ไปเนี่ยนะครับที่ส่งให้ดูเนี่ย อ้างว่าเป็นหนังสือที่มาจาก ตำรวจสำนักพระราชวัง ให้เขาเขียนใบสมัครเพื่อจะไปอยู่แต่เขาไม่ไปพอไม่ไปปั๊บก็ถูกข่มขู่กดดันลาออก และสุดท้ายก็ไม่ปลอดภัยแล้วก็ลี้ภัยนี่คือสิ่งที่คุณเปรก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า ว่าถ้าเป็นตำรวจน้ำดี นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีคดีอะไรในประเทศไทยท่านไม่ได้มีคดีอะไรนะครับ ก็คือตำรวจคนหนึ่งที่ทำคดีรับราชการมาต่อเนื่องเนี่ยครับ แล้วก็ไม่มีใครว่าท่านเป็นคนไม่ดีด้วยนะเออไม่มีนะครับ ไม่มีข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นแล้ววันหนึ่งท่านบอกว่าท่านไม่ปลอดภัยถูกย้ายไปภาคเก้าและไม่ปลอดภัยหรือมีหนังสือมาบอกว่าให้ไปอยู่หน่วยนี้แล้วไม่ไปแล้วถูกกดดันบีบให้ลาออกใช้คำว่าข่มขู่ คำถามคือจริงเปล่า จริงไหมครับเพราะเรื่องนี้มันถูกพูดด้วยนักการเมือง และที่ท่านมาไลฟ์สดก็ท่านก็มาไลฟ์สดกับนักการเมือง แล้วนักการเมืองเวลาเขากล่าวหากันเขาก็ชี้หน้ากล่าวหากันนะ กล่าวหาสามปกล่าวหาพลเอกประยุทธ์กล่าวหาพลเอกประวิตรกล่าวหาพลเอกอนุพงศ์ นะครับก็ชี้หน้าใส่ไปก่อนแล้วไม่รู้จริงเท็จยังไงก็ไม่รู้แหละ สังคมก็เลือกเชื่อเอากันแล้วกันว่าว่าท่านจะคิดอย่างไร